ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว OD12 TV นะครับ อยู่กับเกม Palworld เช่นเคยนะท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็จะไปไหนกัน เราจะไปจับบอสกันดีกว่าเว้ย นี่เราจะไปจับเจ้าเจ็ตรากอนหรือว่าลูกของรากอนนั่นเอง <laughs> ก็แย่ละ ไป วันนี้ก็ครับมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เตรียมของไปค่อนข้างจะแบบเยอะนะครับ ไม่ได้เยอะมากหรอกมันก็ไม่เยอะมากหรอกจริงจริง ไป เราจะไปจับเจ็ตรากอนกันแล้วเผื่ออีกไม่นานก็อาจจะไปจับ โอ้ยชิทำไมร้อน ทำไมถึงร้อนไม่รู้เหมือนกันเราจะ เปลี่ยนเกาะกันไหมน่าจะต้องเปลี่ยนเกาะเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเดี๋ยวเราผมขอดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนโอเค เปลี่ยนเกาะแป๊บ <laughs> เราต้องเปลี่ยนเกาะนะเพราะว่าจะถามว่าทำไมล่ะนะ เราไปจับกันก่อนเผื่อมันจะได้ตัวที่มันแบบเร็วเหมือนจรวดไงเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเจ็ตไงไม่ใช่เจ็ตธรรมดาแต่เป็นเจ็ตยางยืด <laughs> กระดอลูฟี่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ไปเราไปจับกันดีกว่าท่านผู้ชมมันอยู่ไหนใครยิงอะไรกันโอ้เขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้วยิงกันเลยยิงกันเลยเฮ้ยมีของเก็บตรงนี้ด้วยเก็บไปก่อนมันต้องจำเป็นมากมากมากเลยนะเอ้ยไป ไหนอะ มันอยู่ตรงไหน เราจะอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยฝั่งนี้ก็จัดสิครับนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ ไปไหน <laughs> ไปไหนล่ะลูกเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน เอาอะไรไปดีอันนี้ใส่เอาไปแทน เพราะว่าเรามีเดี๋ยวนะ เสียงเป็นดังมากเลยท่านผู้ชมเอาเจอแล้ว ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงก่อนเพื่อความคลาสสิกแต่ก็ต้องเปลี่ยน นะ วู้วู้วู้ วู้ ขอใส่กรอบเปลี่ยนเป็นกรอบแป๊บ โอ้ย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  แต่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กูจะตายเอาด้วยนี่ โอเคโอเค มาดิก่อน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  โอ้โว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 ้ โอ้โว้โว้เออทำอะไรของกูเนี่ย ผมโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย จีนทะลุไหมนี่กูตาย กูตาย นี่ก่อนแป๊บนึง พี่ โหดร้ายเกินไปเปล่า จะเอามาก่อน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  <laughs> เกือบตายฮะเดี๋ยวต้องไปหาที่เล่นใหม่แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเกาะผมมันใส่นี่ไม่ได้เว้ยเกาะที่ผมคราฟมามันไม่ได้คราฟแบบอยู่ดีๆเนี่ย เราต้องหาวิธี ไอ้พวกนี้มันอย่ายิงนะยิงกูตายเลยนะ ผมเห็นว่าวิธีมันมีวิธีอยู่นะ มากินละเลือดมันน่าจะเพิ่มแล้วแหละ โอ้ยทำยังไงดีเดี๋ยว ผมหาวิธีฆ่ามันก่อนนะผู้ชม ถ้ามันตกมันจะตายเปล่าวะ แต่ก็เป็นมีหลายวิธีนะ <laughs> เนี่ยโดดลงมาตัวเนี้ยมันจะตายไหม มันก็มีหลายวิธีของมันอยู่แต่ขอให้เลือดผมดีแป๊บหนึ่งตัดภาพไปตอนเลือดผมดีดีกว่า
A few moments later.
แต่เดี๋ยวผมขอหาวิธีเล่นหน่อยนะครับ <laughs> ไม่งั้นน่าจะสู้ไม่ได้ เอาหัวเต็มๆมาบอกเลย ไม่น่าพอหรือเปล่าโอ้โหเหลือ3,000แล้วโอ้ เอ้าตายเลยเหรอ โอเคเกาะรีละ อุ้ย เกาะครึ่งหลอดเลยเว้ย โหดร้ายไปไหน ถามจริง หมาจะสู้ไม่ได้ขนาดเลยเหรออุ้ย โอ้โห
2,000 years later.
แน่แม่ตายห่า แล้วก็เป็นเหมือนเดิม รอบนี้น่าจะลงไปแทงได้อยู่โอเค โอ้ยเชี่ยเอ้ย แต่เราหามุมเล่นดีๆก่อน ไม่งั้น โอเคโอเคอยู่ในวงอยู่ เฮ้ยโอเค จับ ได้ปะ ขอให้ได้เหอะขอให้ได้เหอะ ขอให้ได้เหอะ เออ สวย <laughs> จับได้แล้วเจ็ตลากอนเว้ยท่านผู้ชมแม่ดีใจตบมือ แน่จับได้แล้วแต่กูผ่าน <laughs> พาวไปเยอะมากโอ้ยจับได้แล้ว
A few moments later.
ไปแนะนำการฟาร์มนะฟาร์มเหรียญทองคำขั้นเบื้องต้นแบบทุกคนคนอื่นอาจจะแบบมีหลายวิธีนะแต่สำหรับผมก็วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องไปปรับคูณนะย้ำวิธีว่าไปปรับคูณนะเว้ยไปปรับคูณการ drop เปลี่ยนไม่ไปปรับคูณเซิร์ฟนะปรับพวก EXP คูณเซิร์ฟไปอย่างนั้นนะครับแต่อย่าไปปรับอะไรเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ามันทำให้ระบบมันเน่านะระบบแต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวได้เล่นไปเลยไม่มีปัญหานะแต่ว่า เป็นการนั่นแหละเป็นการฟาร์มชนิดหนึ่งนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันถ้ามันฟาร์มรอบหนึ่งก็ได้ 2-3 หมื่นก็ถือว่าเยอะนะเราก็มาฟาร์มบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปคือจุดตรงนี้นะครับ ที่เราจะไปฟาร์มมันนะ ผมก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าแต่ละแผนที่ของแต่ละคนมันเหมือนกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ว่าของผมจะอยู่ประมาณนี้นะฟาร์มแล้วก็จะได้ซื้อลูกกระสุนเราซื้อลูกกระสุนที่เราได้ใช้นะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยเอาหายไม่ drop เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยประมาณนี้แหละ
A few moments later.
น่าจะเป็นอยู่ตรงนี้นะเทพอนูบิสเอาเป็นนี่แทนแล้วกันนั่นไงเจอแล้วโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวมาเป็นตัวนี้แทนโอเคแต่ผมหาที่ที่แบบว่าเหมาะการฟาร์มเพราะว่าเทพแม่งโคตรโหดตัวเนี้ย ผมเคยลองมาจับโอ้โหดูดิยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ ซูชิผมเกือบตายโอ้โห โอ้ โอ้โหโว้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  โว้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  อุ้ยตายเลยป่ะ โอ้ไม่ เดี๋ยว มันจะขึ้นมาหาผมมันจะขึ้นมาหาผมเราต้องค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวตรงนี้ กันไว้ดีกว่าแก้นะ เพราะว่ามัน warp เป็นเหมือนโมกุลเลยอะ มันจะขึ้นฝั่งเดียวโอ้เชี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยแน่เลย ไม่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  ไม่ มันจะไม่มีทาง มันจะไม่มีทาง เข้าใจไหมโอ้โหโอ้ มึงจะไม่มีทางฆ่ากูได้ เด็ดขาด เด็ดขาดนะจ๊ะเด็ดขาด นะเด็ดขาดนะเอ้าอยู่ไหนเนี่ย โอ้บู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  ช่วยกันช่วยกันยิงช่วยกันยิงให้มันติด โอ้โห ตายห่ากันหมดแน่เลย EP นี้ตายห่ากันแน่บอกเลยเดี๋ยว ตาย กูตายแน่ มันอยู่ไหนละเอาหาย เริ่มมาเหลือ 1,700แล้วอะ ตายอยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้ามัน7อะเอามันอยู่ไหนแล้ว เอา มาไปไหนแล้ว เอา เอา เอ้ยเอาบัก <laughs> บักเหรอ บักติดหินโอ้ย แรงไปเปล่า เออ กูต้องเป็นเดอะแจ็คแล้ววะเอาไปไหนแล้วไปไหนอีกแล้ว โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหผมจะหมดตัวแทงแล้วนะ อย่าปุ๊บปุ๊บหลบหลบ ผมต้องแทงเองแล้วมั้งเนี่ยต้องแทงเองแล้วมั้งเนี่ยเออ เออเออเออไหนอะ โอ้ยโอ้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 อยู่ไหนนี่เอา ติดตรงนี้เหรอ <laughs> ปุ๊บ เกือบตาย เพราะท่านี้มันแรงมากเลยนะผู้ชม โอ้ โอ้ โว้เดอะเจี๊ยกมันมาแล้ว เฮ้ยเหี้ยตายห่าหมดเหลือนก นกจำเป็นไหม ไปไหนแล้วไปไหนอีกแล้วอ่ะ แป๊บนึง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  โอ้หวัดดีหวัดดีพ่อหนุ่ม อย่า <laughs> เฮ้ย ออกมา ออกมาว้า เฮ้ย อย่ายิงแรงอย่ายิงแรงยิงเองก็ได้อู้ ผมว่าผมตายรอบนี้อู้เกือบดีนะมีเกาะ รอบนี้ผมต้อง รอบนี้ผมต้องเจี๊ยกว่ะ ต้องเป็นเดอะเจี๊ยก ต้องเป็นเดอะเจี๊ยกต้องเป็นเดอะเจี๊ยก ถ้าของผม พอมันอะไรมาบังเกิดแล้ว ทำไมดีทำไมดีเลือดมันเหลือ800 800 800 800โอ้ยอยู่ด้านขวา ไปไหนเราบักเหรอ บักลงนี่ไงบักลงหินบักลงหิน มันบักลงหินมันบักลงหิน ไปไหนละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วมึงบักไปทำไมล่ะ แล้วกูจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย บัก อ่ะ จับไปได้ด้วยเอา แล้วมึงจะทำยังไงอ่ะรอบนี้เอาอ่ะมึงบักเข้าไปแล้วอ่ะเอา
A few moments later.
น่าจะได้นะ 3% บินก่อน <laughs> ได้ป่ะได้ป่ะเชื่อไหมโอ้โห โอ้เลือดเหลือ300โอเคโอเคโอเค ผมไม่แน่ใจว่าลูกผมโอ้ยตายเลย <laughs> ตายเฉยยัดเข้
2,000 years later. A few moments later.
ต่อดีกว่าท่านผู้ชมมาที่ผมติดค้างไว้ก็คือการฟาร์มเหรียญทองนะเดี๋ยวก็จะพาไปฟาร์มนะแล้วก็ตอนนี้ก็ craft ได้แล้วโอ้ โห หุยอันนี้เร็วจริงนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ถือว่าแนะนำนะเพราะว่ามันเร็วจริงนี่คือเป็นพ่อค้าของเถื่อนนะครับ ก็ จะซื้อของกับเขาก็ได้นะแต่ว่า ซื้อใหม่ <laughs> จะซื้อทำไมก็นะอย่างที่ผมพูดก็ต้องปรับคูณนะเดี๋ยวไปดูของว่าเขาขายอะไรบ้างนะ ขายพวกพาวนะพาวเหมือนพาวเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผมก็ไม่ครับก็คือเราอะต้องการแค่ของนะครับก็คือเหมือนที่ผมพูดไว้เสมอนะครับว่า ถ้าปรับคูณมันก็จะดีเพราะว่าช่วงปรับคูณเพราะว่าเราก็จะได้หาเงินเพิ่มไง เอาไปเลยกิบกิ เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะไหนดูนะว่ามันจะได้เท่าไหร่ ได้มา 25,000นะเอ้ยเยอะอยู่นะ ก็นะ ก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชมก็อย่าลืมอย่างที่ผมพูดว่าต้องปรับคูณนะครับนั่นแหละถ้าไม่ปรับคูณก็จะไม่ได้ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าปรับคูณก็อาจจะได้น้อยกว่านี้นะ ใช่แล้วผมก็ไปทำที่ขี่ของเจ้าเจ็ตนี่มาแล้วโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะท่านผู้ชมดูโอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริง เดี๋ยวเราก็จะไปทำอะไรต่อดี อะไรเหรอมึงอะ <laughs> อะไรเหรอมึงอะ <laughs> ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไปดีกว่าไปแบบไปดีกว่าเอ้ย แต่ว่าคลิปนี้เราจะไป เดี๋ยวผมจะไป เราก็จะไปขึ้นในนี่กันต่อนะก็คือไปขึ้นหอคอยดีกว่าEP นี้ก็มีหอคอยด้วยนะหอคอยที่เราต้องใช้ก็คือไม่ต้องใช้อะไรแล้วแหละเพราะว่า ของน่าจะได้แล้วนะถ้าไม่ได้ก็คือตายห่า <laughs> น่าจะตายห่านะเราจะขึ้นหอคอยกันที่หอฮิโร่ ไปหอคอยกันผมไม่รู้นะว่าหอคอยนี่คือเป็นแบบไหนนะเพราะผมยังไม่เคยเข้านะ อ่ะ อ๋อลืม <laughs> อะไรอ่ะ หอคอยอ๋อได้แล้วเฮ้ยก็เป็นตัวอะไรกันเอ่ย เอ้ยเป็นนางฟ้า อู้ มีทำหน้าตาใส่ด้วยมันตายหาได้นอนไปเชื่อกูเหอะ อุ้ย มีภาพ slow motion ภาพ slow หรือกูกระตุก <laughs> คือ มันเป็นไบโพล่าไปเนี่ย ชื่อว่าอะไร ลิลลี่อ่ะ แล้วก็ไลลินอ่ะเอ้ยแล้วไงอ่ะเท่าไหร่โอ้ยเชี่ยเลือด 6,000 เลือด 6,000 เหรอจ๊ะอ่ะ เลือด 6,000 เหรอ เอ้ยมันแพ้ทางนี่หว่าเดี๋ยวนะผมไม่ได้เอาตัวธาตุไฟมาแต่ก็น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะเพราะว่า โตแน่เชี่ยลินลินลิน <laughs> ลินลี่ฮะลินลี่ตายแน่มึงเลือด 60,000 แล้วไงอ่ะ ไม่โดนไอ้เหี้ย ไปเลิกเล่น เราตัวที่มันสมน้ำสมเนื้อกับเขาดีกว่า ตายแน่นอนรอบเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวบอกแล้วสมน้ำสมเนื้อแน่นอน ครึ่งหลอดแล้วนะรู้ป่าวว่าครึ่งหลอดแล้วนะ <laughs> แต่เราขึ้นเราต้องขึ้นว่ะโอเคขึ้นมาเพื่อ จรวดยางยืด <laughs> โอ้โหเฮ้ยผมว่าตัวนี้โหดจริงว่ะท่านผู้ชม เอาจรวดไปกินอีก เอาไม่ได้ เอาไปกิน อะ <laughs> อุกกาบาตมังกรเอาไม่ได้เดี๋ยว อุกกาบาตมังกร เหมือนจะไม่โดน <laughs> โอ้ไม่โว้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 เฮ้ยผมว่าเดอะเจี๊ยกได้อยู่นะตัวนี้ โอ้ยไม่ได้จรวดอวกาศไม่ได้ ลำแสงห่างดาวใช่ไหมใช่นี่ไหนนี่ไหนนี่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 โอ้ย โอ้ยเจ็บหน้า อ่ะโอ้ไม่ <laughs> เดี๋ยวต้อง อ่ะ โอ้ยมันไม่นี่ไม่ได้เดี๋ยว ต้องเจี๊ยกก่อนครับเดี๋ยวจะเจี๊ยกหน่อย <laughs> มึงลืมไว้เลือดมึงจะหมดละ โถเปลี่ยนเป็นตัวเป็นอนุบิสมา อนุบิสต่อเลย เอาดิเอาดิเดลลี่มึงน่าจะตายนะรอบเนี้ย ตายเรียบร้อยโอ้โหโคตรกระจอก <laughs> ใช่ไหมโธ่ เราที่มันเก่งจริงๆเลยโอ้โหตายแล้วอีโง่เอ้ยยังไม่ได้ใช้ปืนเลย <laughs> วู้ในที่สุดเราก็ยึด บักเดี๋ยวบักอย่าบักใจเย็นอย่าเพิ่งบัก ปลดล็อกแล้ว หอคอยนี้จบไปแล้วนะหอคอยหนึ่งแล้วก็จะไปหอคอยนี้ไหม ถ้าไปน่าจะสู้ได้หรือเปล่า น่าจะสู้ได้นะมาไปต่อกันดีกว่าหอคอยเนี้ยเฮ้ยระดับเราแล้วชนะอยู่แล้วเนาะ ชิวๆอะครับ <laughs> ชิวๆอ๋อมันชิวขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวชิวไหมไม่รู้ ไม่รู้ได้อะไร เห็นของไม่ได้ ไป กันไปกันไปกัน แต่พอได้เทพมานะอะไรอะไรมันก็จะแบบง่ายไปหมดนะท่านผู้ชม ใช่ไหมใช่เพราะพอเราได้แบบได้เทพมามันก็ง่ายไปเยอะเลยอิโซอีไปเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อิโซอีใครอ่ะ เฮ้ยอาจารย์โกโจปะเนี่ยโกโจซาโตรุไอ้เหี้ย <laughs> แต่ว่าต้องเจอซากุนะแล้วอะใครอ่ะ ไหนใช้พลังไหม โอ้เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยอู้ แล้ว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเท่จังเลยอ่ะ หุย หุยวิกเตอร์ โอ้ สบอบริกส์เซโดส เฮ้ย เฮ้ยแล้วแค่เลือกกี่หมื่นเลือก20,000เองเหรอโอ้ยอุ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 ้ย รู้ว่ามันเจ็บฮะ รู้ไหมว่ามันเจ็บอะฮะ โอ้โอ้ เลือดเท่าไหร่นะ20,000เหรอ เดี๋ยว ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ลูกบอลเพลิงต่อเลยมึงอ่ะบอลเกมกี่ ตายไหมล่ะมึงไม่ตายหรอก แค่นี้จะตายก็เกินไป ไอ้เชี่ยเลือด100,000จริงเหรอ100,000เหรอฮะ100,000เหรอฮะโอ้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  ผมว่าเราสู้ไม่ได้แน่เลยท่านผู้ชม <laughs> เราจะสู้ไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยว เพราะว่ามันเป็นธาตุเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัว เอาเป็นอานูบิสมาแทนแล้วกัน เลือด100,000ไหวปะไหวแหละ โอ้ย โอ้ย โอ้ยลืมเปลี่ยนเกาะด้วย โอ้ยยิงทะลุด้วยอ่ะ โหดโหดกับตัวเมื่อกี้โหดกับอีเลลี่โอ้ย กูตาย ตายปะ ไม่อยากรอดอยากรอดอยากรอดเลือดกูเหลือ200เลือดกูเหลือ200เลือดกูเหลือ200โอ้โห โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าไม่น่าสู้ได้แล้วท่านผู้ชม ไอสัตว์เลือด200,000ไอ้เหี้ย กูที่ปวดหัวเลยไอ้ควายโอ้โหเลือด200,000คิดได้ยังไงกูเนี่ยคิดได้ยังไงไปสู้อะถามจริงท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายจ้า